สวัสดีครับ ผมปอนจาก pound review ครับ วันนี้จะมารีวิว ทดลองกางเต็นท์เสาลมนะครับ เป็นของยี่ห้อ Mountain นะครับ 8.0 ตัวนี้จะคล้ายโคดี้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปลองกางดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นไง อันนี้เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวกางแค่ตัวเฉพาะตัว tent นะครับ ตัว rain cover ไม่กางนะครับ เอาไว้ไปกางจริงที่ ลานกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นไง เอาของออกเลยครับ TPU ก็เก็บไว้ก่อนครับ พวกผ้า tent ผ้าอะไร อันนี้เป็นพื้น รองเท้าที่วางไว้หน้า tent นะครับ อันนี้ก็ จะเป็น ผ้า มุ้ง อันนี้มุ้งครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว tent นะครับ ถุงออกก่อนนะ ก็จะลอง กางเต็นท์ดูนะครับ มันมีสายรัดก็แกะออกก่อนครับ จะมาขี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหามุม tent ด้วยว่ามันอยู่มุมไหน
ยกก่อนก็ได้ค่ะอยู่ริมพอดี
แต่ว่ามันอยู่มุมไหน ต้องลองนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นที่เติมลมนะครับ ก็จะมี2ชั้นนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปก่อนนะครับ เนี่ยต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ฮะมี2ชั้นต้องใส่ชั้นนี้ออกไปก่อนนะครับไขตรงนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ใส่ชั้นนี้ลงไปด้วยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ก็แน่นพอประมาณ เดี๋ยวเราลองมาเติมลมนะครับ จะตั้งไว้ที่ 6.0 psi นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้างนี้ก่อนครับ ใส่ตัวนี้ให้แน่นก่อนนะครับ เป็นด้านเอานะครับ แน่นพอประมาณนะครับ แต่เราก็จะมาใส่หัวเติม ตรงนี้มันจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาดูครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปเลยครับ ครับแล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูเลยนะครับ ตัวตอนที่มันพองขึ้นมาเราอาจจะมีการช่วยจับนิดหน่อยนะครับจับทรงให้มันได้นะครับ ค่อนข้างมืดนะครับ tent ค่อนข้างมืด นะก็จัดระเบียบ ข้างใน ให้มันดีๆหน่อยนะครับ ให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยม
พี่เอาไฟตั้งตรงกลาง เออ
ต
ตั้ง
รงนี้ก็จะมีที่แขวนไฟนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ประมาณนี้ครับ แต่ว่าตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีที่ตรงนี้ก็จะมีตัว เก็บพวก นั่นนะฮะแล้วเราก็จะมีตัวเดี๋ยวก่อนนะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นแสงสว่างนะ นี่ฮะเป็น TPU แบบใสนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะก็จะเป็นแบบใสนะแล้วก็ม้วน เก็บได้นะครับ นี่ฮะแล้วก็จะม้วนเก็บแล้วก็จะมีตัวรัด แบบนี้นะฮะถ้าเราต้องการนอนชมดาวชมอะไร นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับมี2ช่องน่าจะเป็นแอร์เข้าออก นี่2ช่องเรา อุปกรณ์เสริมก็ต้องไปซื้อถุงครอบ ท่อแอร์มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นปล่องไฟนะฮะ สำหรับเมืองนอกครับเมืองไทยอาจจะไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่าอากาศร้อนมีสำหรับหน้าหนาวของ เมืองนอกนะครับ อันนี้ก็เป็น เชือกไว้แขวนพวกไฟอะไรได้นะครับ อันนี้จะเป็นประตูด้านหน้านะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปตัว U นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปตัว T ตัว T ที่มันคว่ำลงนะครับ นี่ครับซิปก็รูดแบบนี้ได้เลยครับ นะแล้วก็ ด้านนี้จะเป็นมุ้งนะครับ ด้านในด้านนอกก็จะเป็นซิปอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซิปรูดง่ายนะครับ ไม่ยาก แต่เราต้องตอกสมอก่อน ถึงจะรูดง่ายครับ ซิปด้านนี้ ข้างล่างก็จะเป็นแถบเวลโครนะครับตีนตุ๊กแก นี่ครับก็รูดแล้วก็พับเก็บ จะพับเฉพาะมุ้งก็ได้หรือจะพับ เฉพาะอันนี้ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่จะพับตัวข้างนอกนะครับ เพราะว่ามุ้งเอาไว้กันยุงกันแมลงนะครับ อันนี้ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามาลองตอนเย็นแล้วนะครับ อันนี้ทดลองกางจริงเลยนะครับ โอเคครับตรงนี้จะเป็นที่เก็บของครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ช่องกัน อันนี้จะเป็นช่อง ไอตัวเดนลมนะครับ เวลาเติมลมเข้าไป เยอะๆแล้วมันอาจถ้ามันถึงกำหนดแล้วมันจะเดนนะครับ ป้องกันการแตกนะครับ ตัวนี้วาล์วตัวนี้มีให้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทางของโคดี้มีหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นพวก ที่หุ้มตีนตุ๊กแกเนี่ยหุ้ม เสาลมอีกทีนะครับเนี่ย เหมือนก็มันสามารถแกะได้นะครับ ตัวนี้ นี้จะเป็นที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าต่างครับ หน้าต่างนี่เปิดจากด้านนอกอย่างเดียวนะฮะ คิดว่าใช่นะ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับหน้าต่างด้านนอก มีสองด้านนะครับนี่ ครับมาดูกันครับ นี่ครับหน้าต่าง ด้านนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับประมาณนี้ครับแล้วตอนนี้ก็เอาไป แขวน เอาไปให้นะมีเชือกดึงให้ไว้ตอกสมอแล้วก็ดึงเชือกแบบนี้ ให้กางมาเปิดได้ประมาณนี้ฮะกันฝนกันประมาณนี้กันแดด ครับจะเป็นมุ้งจะมีสองด้านนะครับ อันนี้จะเป็นที่ปิดท่อแอร์นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นที่แขวนได้ ตัวนี้ที่บอก น่าจะเป็นปล่องไฟ มาดูด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง อันนี้จะเป็นมุ้ง ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้กางได้ให้ไม่เต็มที่ครับพื้นที่จำกัดครับ ตัวนี้ก็จะมีเชือกแขวนมาให้แล้วครับทุกด้านนะฮะ เป็นแบบนี้ เชือกสีดำสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นซิปด้านมีเฉพาะด้านหน้านะครับ ซิปสำหรับต่อ tarp นะฮะไอตัว rain cover ครับจะมีซิปมาให้นะครับแล้วก็มีตีน แถบเวลโครตีนตุ๊กแกครอบอีกทีนะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็รูดถึงนี่นะครับ ยาว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็น ground sheet ของ ไอตัว 8.0 นะครับเป็นที่จริงเป็นของโคดี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นสั่งทำ ก็มีขายในแอปส้มนะครับ ใครสนใจผมลงพิกัดให้นะครับ มันจะขนาดเท่ากับ tent โคดี้ 8.0 เลยนะครับตัวนี้ก็จะเท่ากัน ครับเดี๋ยวมาลองกาง ไอตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าปูภายใน tent นะครับใช้กับโคดี้นะครับจริงๆแล้ว ใช้กับ tent ตัวนี้ก็ได้นะครับมันขนาดเท่ากัน ใครสนใจลงพิกัดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำ ดำสนิทเลยครับมีกระเป๋ามาให้ด้วยครับ ร้อน นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกัน ผมลองกางให้ดูเลยครับ แต่ตัวนี้จะเป็น เข้ามุมกับเสาพวกนี้ได้นะครับเสาสี่ด้านเนี่ย ขนาด2เมตร50คูณ3เมตร20นะครับจะเท่ากับโคดี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ จะเข้ามุมเสานี่นะครับ ก็อย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าไงเดี๋ยวไปกางของจริง ได้ที่ ลานกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้เรากางเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนการเก็บนะครับ เราต้องมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเต็มไม่ถึง6บาร์ดีด้วยครับก็จะประมาณ 5.5 บาร์ถึง6บาร์นะครับกำลังดีครับแค่6บาร์มันก็มี ลมเดินออกแล้วนะครับเราก็มาคลายตัวนี้ออกนะครับ นอกจากมีตัวนี้เราปิดไปด้วยนะตอนแรกเราปิดอยู่อย่างนี้นะครับพอเติมเสร็จแล้วอะ ใช่ไหมครับมันจะมี2ชั้นนะครับเราต้องมาคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาคลายตัวนี้ครับมันจะช่วยเอาลมออกนะครับ นี่ฮะ มันจะออกเร็วนะครับ ออกเร็วมากเลยครับ ต้องพับก่อนนะ
ช่วยหน่อย พี่ครับ แล้วเรา อืม มา สูงไปด้วย เอาไปเรื่อยๆนะคะเอาข้างนี้ขึ้นก่อน ก็ ตอนนี้มันไม่อยู่ตรงสัตว์นะ ไหนเลย
ได้ไหม
ได้อันนี้ก็พอไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมา ลองดู เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่
อันนี้เต็นท์เสาลม Mountain นะครับ 8.0 เดี๋ยวใครสนใจผมลงพิกัดไว้ให้นะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ